Tha Tha Gyi พบ หนึ่งบางชันนะครับชิงรางวัลอยู่ที่สองแสนบาท เสิร์ฟหัวนะครับข้ามหัวนะครับ หัวสามทีนะครับสวนได้นะครับ สองเท่ากันครับ Tha Tha Gyi เสิร์ฟไปครับโอ้โหไม่ได้รับครับ มาดิครับโอ้โห บอกให้เลยนะครับวันนี้ถ้าฝนไม่ตกนี่ถ้าฝนไม่ตกนี่เดือดนะครับ สามต่อสองนะครับเจ้า Tha Tha Gyi ได้เสิร์ฟนะครับเกมสิบสามนะครับไม่มีดิวครับเอาแล้วครับเจ้าหนึ่งยกขึ้นมาก็ตีหยอดเอาติดหัวเอาหยอดคืนเรียบร้อยครับ เอาแล้วครับ ขึ้นนำนะครับ Tha Tha Gyi สี่ต่อสองครับสี่ต่อสองครับ Tha Tha Gyi เสิร์ฟมาโอ้ ไม่ได้รับครับลูกนี้บอกให้เลยครับ มิงกระบาด้วยครับ Tha Tha Gyi เสิร์ฟครับเจ้าหนึ่งบางชันยกเข้ามาครับลูกนี้ เอาโดนหัวเลยครับลากเข้าไปไม่เข้าต้องแก้ไขไปก่อน เอาดีครับโอ้โหเรียบร้อยครับ Tha Tha Gyi ครับขึ้นนำแล้วครับหกต่อสองนะครับ ขาดลอยนะ หกต่อสองครับสกอร์ค่อนข้างขาดครับ Tha Tha Gyi เสิร์ฟเรียบร้อยครับ เจ็ดต่อสองครับโอ้โห เจ็ดต่อสองนะครับตอนนี้พม่านำอยู่ เจ็ดต่อสองครับพม่าเสิร์ฟไปไหนครับเสิร์ฟไปครับโอ้โหไม่เข้าครับตรงนี้ โอ้เสิร์ฟดีนะครับเจ้าพม่า นิดเดียวนะครับครับ เจ้าหนึ่งบางชันเสิร์ฟหยอดมาไม่ผ่านครับลากเข้ามาเรียบร้อยดีครับโอ้โหสองครับสกอร์ แอดมินต้องหลบฝนนะครับเพราะว่าไม่ก็ไม่กล้าออกครับค่อนข้างขาดลอยนะครับแปดต่อสอง สวัสดีคุณหนึ่งสุภชัยสุภวัฒน์ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ เก้าต่อสองครับเจ้าหนึ่งเป็นรองชัดเจนครับ โอ้เจ้าหนึ่งโต้ไปป๊อกเดียวนะครับ สองต่อเก้าครับ เอาพม่าลากเข้ามาครับเอาหยอดโอ้โหดูดิครับคนละเวทนะครับผมว่ามองเลยนะครับคนละเวท เก้าต่อสองครับ เสิร์ฟไม่ข้ามครับลูกนี้ ก่อนลงสนามนะครับเสี่ยอาร์มไล่ต่อสามสองนะครับเสี่ยอาร์มของ เจ้าหนึ่งเกาะเพชรนะครับ สองต่อเก้าครับ เจ้าหนึ่งว่ายังไงครับ เจ้าหนึ่งเสิร์ฟมา ว่าไงครับ กรรมการตัดสินออกนะครับ สกอร์ค่อนข้างสู้กันไม่ได้นะครับเอา เสิร์ฟไม่ข้ามนะครับใครออกตัวได้ก็รีบออกนะครับสกอร์นี้นะครับสองต่อเก้า สองต่อเก้าครับเจ้าหนึ่งตาม เจ็ดแต้มนะครับ มาเปิดลากมาตีครับโอ้โห คนละอย่างเลยนะครับ คนละเรื่องนะครับ สองต่อเก้าครับเจ้าหนึ่งตาม เจ็ดแต้มนะครับ มาเปิดลากมาตีครับโอ้โห คนละอย่างเลยนะครับ คนละเรื่องนะครับ แบตหมดนะครับขออภัยด้วยนะครับ เก้าต่อสองครับ เก้าต่อสองครับพม่าได้เสิร์ฟ มาเสิร์ฟมาครับเจ้าหนึ่งเรียบร้อยดีครับสิบต่อสองครับ ก่อนลงสนามนะครับเจ้าหนึ่งบางชันต่อสามสองนะครับเสี่ยอาร์มประกาศเลยนะครับทั่ว เฟสนะครับ สิบต่อสองครับพม่านำ สามเม็ดเกมครับ พม่าโอ้ดูเลยครับ รับไม่ได้หลงด้วยนะครับตะกร้อคนละเวทเลยนะครับ อันนี้หัวสามทีนะครับสวัสดี เสียวุฒิด้วยนะครับ สิบเอ็ดต่อสองครับ สกอร์ขาดลอยนะครับ พม่านำสิบเอ็ดต่อสองครับ สิบเอ็ดสองครับ เจ้าหนึ่งแก้เกมยังไงเสิร์ฟมาโอ้ย นิดเดียวครับ ถ้าก็ขาดลอยมากครับ หนึ่งบางชันได้เสิร์ฟครับ สองต่อสิบเอ็ดครับหนึ่งบางชันเสิร์ฟโอ้พลิกเน็ตเหมือนกันครับ สามต่อสิบเอ็ดครับไล่ขึ้นมาอีกหนึ่งแต้มนะครับ สามต่อสิบเอ็ดครับ หนึ่งบางชันตามค่อนข้างเยอะนะครับหนึ่งบางชันเสิร์ฟมาเอ้า มีแตกเหมือนกันนะครับ สี่ต่อสิบเอ็ดนะครับฝั่งนู้นสองเม็ดเกมนะครับเจ้า Tha Tha Gyi ครับ ฝั่งนี้เจ้าหนึ่งบางชันนะครับได้ต่อได้สี่แต้มนะครับ สี่ต่อสิบเอ็ดครับเจ้าหนึ่งบางชันเสิร์ฟมาครับ โอ้ออกไกลครับลูกนี้ น่าจะลำบากนะครับเจ้าหนึ่งบางชัน สิบเอ็ดต่อสี่ครับ สองเม็ดเกมนะครับฝั่ง Tha Tha Gyi เอาแล้วครับโอ้โห ลูกนี้ว่ายังไงครับกรรมการ กรรมการตัดสินว่าไง ออกออกครับ นิดเดียวนะครับ แต่ว่าผมว่าดีนะเมื่อกี้ ผมว่าดี สี่ต่อสิบเอ็ดครับ หนึ่งบางงานเสิร์ฟเหมา Tha Tha Gyi ลากเข้ามาครับลูกนี้ไม่ได้รับนะครับ สิบเอ็ดต่อสี่ครับ สองเม็ดเกมครับเจ้าดึงบางชันอยู่ สิบเอ็ดต่อสี่ครับ สองเม็ดเกมเรียบร้อยครับโอ้โหดูดิครับ เสิร์ฟเหมือนเสิร์ฟฟรีเลยนะครับเจ้า Tha Tha Gyi ครับโอ้โหเสิร์ฟดีมากครับลูกนี้ ผมบอกให้เลยผมเห็นมาแล้วนะครับตัวนี้ เดียวกับชิดบางพีนะครับสนามพุทธบูชานะครับชิดบางพีไม่ได้รับเลยนะครับเสิร์ฟหัว ดีมากนะครับคนนี้ สิบสองต่อสี่ครับ เกมครับโอ้โหเจ้าหนึ่งแพ้ไปนะครับด้วย สกอร์อ๋อเกมสิบห้าเหรอ ขออภัยครับเกมสิบห้านะครับ โอ้สิบสามแล้วนะครับ สวัสดีพี่หมีขาวด้วยนะครับ สิบสามต่อสี่ครับเกมสิบห้านะครับแอดมินขออภัยด้วย Tha Tha Gyi ได้เสิร์ฟต่อครับ ผมก็นึกว่าเกมสิบ สามนะครับขออภัยด้วย เสิร์ฟโอ้โหนิดเดียวครับไม่ข้ามครับ เอ เจ้า Tha Tha Gyi นี่ หาตัวจับยากนะครับในเหลี่ยม หัวสามทีนะครับถ้าหัวสิบห้าทีเจ้าหนึ่งพอได้วัดนะครับอือหือ เจ้าหนึ่งเสิร์ฟจินเหมือนกันนะครับ ห้าต่อ สิบเอ็ดครับเฮ้ยห้าต่อสิบสาม ห้าต่อสิบสามครับ
แค่รู้สึก
มากนะครับ Tha Tha Gyi นี่ก็น่าจะทีมงานพม่านะครับ ห้าต่อสิบสามครับ แต่หนึ่งได้เสิร์ฟหนึ่งเสิร์ฟมาออกครับตรงนี้โอ้โห เสิร์ฟดีนะครับแต่ว่าทิศทางไม่ให้ครับ สิบสามต่อห้าครับ สองเม็ดเกมนะครับฝั่งโน้นผมนึกว่าเกมสิบสามขออภัยด้วยครับแต่เอ้า Tha Tha Gyi เสิร์ฟใส่เน็ตไปเองนะครับ ห้าต่อสิบสามครับ เจ้าหนึ่งบางชันเสิร์ฟมาครับเอ้า หลงเหมือนกันครับเจ้า Tha Tha Gyi ครับ ไล่ขึ้นมาอีกหนึ่งแต้มครับเป็นหกต่อสิบสามนะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับหกต่อสิบสามครับ เกมสิบห้านะครับแอดมินนึกว่าเกมสิบสามขออภัยด้วย อ้าวเจ้าหนึ่งเสิร์ฟไม่ข้ามครับ สิบสามต่อ หกนะครับ Tha Tha Gyi นำขาดลอยนะครับ ดูไม่ชัดไปถ่ายด้านหลังได้ไหมครับโอ้ไม่ได้ครับฝนตก ฝนตกครับแอดมินเปียกครับไม่ไหวครับ ต้องเข้าดูเพจใหม่ดูไม่ชัดไปถ่ายด้านหลังได้ไหมครับโอ้ไม่ได้ครับฝนตก ฝนตกครับแอดมินเปียกครับไม่ไหวครับ ต้อง หนึ่งบางชันได้เสิร์ฟครับหนึ่งบางชันเสิร์ฟ มาลากหัวเข้ามาก็อย่างนี้ก็ไม่ได้รับดิครับ โอ้โห รับหัวดีมากครับแอดมินต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า บรรยากาศสนาม รามอินทราวันนี้ฝนตกนะครับ สิบสาม ต่อหกนะครับสองเม็ดเกมนะครับฝั่งพม่า สวัสดีพี่ประยูนด้วยนะครับ สองเม็ดเกมนะครับ Tha Tha Gyi เสิร์ฟติดเนี่ยสองลูกแล้วครับ ขึ้นแท่นได้หรือไม่ครับเจ้า Tha Tha Gyi เรียบร้อยครับโอ้โห ไม่ได้รับครับขึ้นแท่นเรียบร้อยครับสิบเอ็ดต่อหกเอ้ยสิบสี่ต่อหกนะครับขอไป เม็ดเดียวเกมครับ สวัสดีเจ้าแดงกัญชาด้วยครับ สิบสี่ต่อหกครับเจ้าหนึ่งบางชันเป็นรองนะถือว่า หกสิบเจ็ดสิบช่วงตัวนะครับ เม็ดเดียวเกมนะครับ
ไม่ไม่เขาเลยเส้นเสีย
เอาขอเลยเส้นเสียครับ ขออภัยครับหกต่อสิบสามครับ หนึ่งบางชันว่าไงหนึ่งบางชันเสิร์ฟไม่ข้ามครับ ยังสิบสามต่อหกอยู่นะครับแอดมินขออภัยด้วย เออพี่ลงตังอ่ะ สิบสามต่อหกครับเสิร์ฟมาครับเอาหนึ่งบางชันยกเข้ามาว่าไงตีเอ้า รับไม่ได้เหมือนกันนะครับเจ้าตาต้ายีครับ โอ้กรรมการตัดสินออกนะครับลูกนี้ อืแต่ว่าแอดมินก็มองว่าดีนะครับแต่ว่ากรรมการตัดสินออกนะครับ ก็ตามที่กรรมการตัดสินนะครับเจ็ดต่อสิบสามครับ สวัสดีเจ้าฤทธิ์ ลาดนาวีด้วยนะครับฤทธิ์ลาดนาวี เจ็ดต่อสิบสามแล้วนะครับ โดนล็อกหรือเปล่าครับเจ้าตาตายีครับ อือหือ สิบสามไม่เกมหรือเปล่าครับ เจ็ด ต่อสิบสามนะครับเกมสิบห้านะครับ แอดมินก็นึกว่าเกมสิบสามนะครับที่ไหนเกมสิบห้านะครับ โอ้เจ้าหนึ่งบางชันเสิร์ฟออกครับ เอาแล้วครับ พม่าสิบสามต่อหกครับสองเม็ดเกมนะครับพม่า สู้ไม่สู้ครับ สิบสามต่อเจ็ดครับ Tha Tha Gyi เอ้าดูดิครับหลงครับเจ้าหนึ่ง เม็ดเดียวเกมนะครับขึ้นแท่นเรียบร้อยครับสิบสี่ต่อเจ็ดครับ เม็ดเดียวรับรางวัลนะครับ สองแสนบาท เจ้าพม่า Tha Tha Gyi ปะทะหนึ่งบางชันนะครับในเหลี่ยม เดี่ยวหัวสามทีนะครับเสิร์ฟหัวสิบสี่ต่อเจ็ดครับ แมตช์พอยต์ครั้งที่หนึ่งเกมไม่เกมครับ เสิร์ฟมาครับเอาหนึ่งบางชันแตกเรียบร้อยครับโอ้ เกมครับเป็นพม่า Tha Tha Gyi เอาชนะไปได้ด้วยด้วยสกอร์สิบ ห้าต่อเจ็ดนะครับขาดลอย